มองสีม่วงแปดนั่นเห็นเนาะ
สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นเจ้าก้านยาวทำงาน นี่ฮะ ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะต้องเปลี่ยนรองเท้า รองเท้าใหม่ให้เจ้าก้านยาวครับนี่ ตอนนี้ กำลังถอดใบแท็กออกนะครับ เพื่อเปลี่ยนโซ่ เพราะว่าช่วงหลังนี่ หลุดบ่อยเหลือเกินโซ่ ตกแต่ละที ใส่ลำบากใส่ยากใส่เย็น ก็วันนี้ก็เลยอ่ะย้ายเข้ามาบ้าน เปลี่ยนโซ่ใหม่ นี่ใช้ถังลมยิงบล็อกเลยนะ ใช้ถังลมยิงเอาเลย ใช้ลมยิงเอาเลยฮะ มันจะได้ไวฮะ ถอด ถอดแบบนี้มันก็มีน็อตเสียมั่งเป็นธรรมดาครับ
ถอดแบบไหนก็เสียครับน็อตอ่ะ
ใช่ไหม
อ่า
โอ้วันนี้ ได้ช่างเบิ้มมาฮะ ช่างเบิ้ม ช่างเบิ้มเรามาทำการเปลี่ยนโซ่ให้เจ้าก้านยาวครับ นี่ถอดไปได้หลายใบแล้ว พวกนี้คือยิงบล็อกลม ยิงบล็อกลมแล้วแต่หวานต้องเอาแก๊สเป่าครับนี่พวกนี้ นี่ถอดหมดเรียบร้อยแล้ว ถอดหมดเรียบร้อยแล้ว บางตัวหวานครับ ต้องตัดออก เดี๋ยวใช้แก๊สตัดเอา เปลี่ยนสองข้างนะครับ เปลี่ยนสองข้างเลย ช่วงหลังนี่รู้สึกว่าจะเดินสะดุดบ่อย หลุดบ่อย บูทนะมันแตกหมดแล้วครับ แต่สลักยังดีอยู่นะ นี่ นี่ สลักนะยังดีอยู่ แต่บูทแตกหมด นี่ บูทแตกหมดแล้ว เฟือง sprocket นี่เดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนนะ แหลม แหลมมันจะหมดอยู่แล้ว หมดอยู่แล้ว อะไรผมนี่ ผมสั่งมาดิ เฟือง sprocket นี่ สั่งจากศูนย์เลยนะ นี่ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ซื้อจากศูนย์มาครับ ซื้อจากศูนย์มา นี่เฟือง sprocket สองข้าง พร้อมโซ่ เดี๋ยวเราไปดูโซ่กัน โซ่ผมซื้อมาเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะ สั่งจากศูนย์มาเลยฮะ เดี๋ยวไปดูโซ่ โอ้โห ของศูนย์เลยนะฮะนี่ นี่ครับโซ่ บี เค บี เค เอส ครับ บี เค เอส ครับนี่ คู่ละเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ คู่ละเจ็ดหมื่นกว่าบาทนี่ ใช้ของศูนย์เลย บุญรอด เปลี่ยนที มันอยู่ได้นานครับ ใช้ทีก็เอาให้มันคุ้มเลย เปลี่ยนให้มันคุ้มเลย อย่าไปเปลี่ยนของ แบบ เปลี่ยนก็เปลี่ยนให้มันดีไปเลยฮะ นี่ โซ่คู่นี้มาคู่ตัวกับเจ้าก้านยาวนะหกปีเต็มๆเลยครับ โซ่เส้นนี้คู่นี้หกปีเต็มๆเลย ที่บุญรอดใช้มาแต่บางคนก็บอกว่ามันยังพอใช้ได้อยู่นะ แต่มันเดินลำบากเดินไปก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆต้องคอยดูอย่าให้โซ่ตกตกมานี่งานเข้าเลย เฉพาะ ฤดูกาลนี้ ตกไปสี่รอบแล้วนะ ต้องจับใส่คายจระบีแล้วก็ตอกใส่เข้าใหม่เนี่ยสี่รอบแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเลยดีกว่า อ่ะใช้บล็อกลมยิงเลยฮะเนี่ย ง่ายดีไวดี น็อตก็เสียเป็นบางตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อเปลี่ยนใหม่ น็อตเราก็แช่น้ำมันโซล่า แช่ไว้ในนี้ฮะแช่ไว้น้ำมันโซล่านี่ อืมขัดไว้ขัด ถังลมนี่ ผมใช้ขนาดใหญ่เลยนะ ถ้าใช้ถังลมเล็กๆนี่ ยิงไม่ออกนะ ต้องใช้ถังลมขนาดนี้แหละ ให้ลมถังใหญ่ๆนี่ยิง ผมมองดูแล้ว วันนี้ก็สูสีนะ ไม่เสร็จก็เหลือน้อย นี่
ถ้าค่าแรงถึงจะเสร็จครับ
ค่าแรงถึงก็เสร็จใช่ไหม
ครับ
นี่นี่ช่างเบิ้มเรา ช่างประจำบริษัทหัวหน้าโจย
ถ้าค่าแรงไม่ถึงจะถือบล็อกกลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละครับ
<laughs>
เพราะว่าเบิกแล้วพอแล้ว คุ้มแล้ว
นี่ สี่คนฮะเปลี่ยนโซ่ ไม่เสร็จก็เหลือน้อยแล้ววันนี้ เดี๋ยวต้องถอดเฟืองพ็อกเก็ตอีกต่างหาก อืม น็อตเราถอดออกมาแล้วก็ นี่อีกคนหนึ่งคอยจับตัวเมียไว้ด้านล่างครับอีกคนหนึ่งคอยยิงด้านบน อ่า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 นี่ นี่ อ่ะเสร็จแล้วก็เอามาใส่นี่ แช่ไว้ครับแช่น้ำมันโซล่า แช่แล้วก็ขัดสักหน่อยหนึ่งไม่ให้มีขี้ดิน แล้วเราก็เอาไปเอาไปใส่ต่อได้ อืม อ่ะ นี่แป๊บเดียว ถ้าใช้คนขันนี่กี่วันเสร็จครับ
ประมาณสามวัน
สามวันอ๋อถ้าใช้แรงคนนี่นะ
เอาเอาลงมาก่อน
อ้าวโอ้หนักหนัก
เอาเดินมา
นี่ มีบล็อกลมอย่างนี้สบาย อ่ะเดี๋ยวเอาน็อตออกเอาใบแท็กออก นี่ใบแท็กก็เดี๋ยวเอาใส่กลับคืนเก่านะวางไว้นี่แหละ จะใส่กลับแถบไม่ได้นะ
ตัวนี้มันท่านออกวะ ก็เหรอ ตัวไหนยังไม่ออก
สี่คนเลยวันนี้ นี่ถังลมผมก็เอามาไว้ไว้สำหรับเป่าหัวน็อตที่มันหวานขายไม่ออก ลวดสลิงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เส้นขนาดนี้ ดึงเข้าไปเหอะไม่มีขาดหรอกเส้นเบลเลอร์ขนาดนี้เป็นลวดสลิงของอาครับเขาให้มาเมื่อก่อนแกมีรถสิบล้อไว้ดึงรถสิบล้อ วันนี้ได้มรดกตกทอดมาครับนี่เครื่องไม้เครื่องมือนี่ดูไหม เต็มเลย ได้เครื่องมือมา ไปเอามาจากบ้านอาครับเมื่อก่อนแกก็เล่นแม็คโครแต่ทุกวันนี้แกเลิกเล่นแล้ว แกก็เลยยกมรดกเครื่องมือให้ฮะนี่เครื่องมือ ของแกโอ้ยังใช้ได้หลายตัวนะลวดสลิงด้วยถังลมด้วย อาให้มาครับอาให้มาอาผมเคยเล่นแม็คโครมาก่อนแต่ทุกวันนี้ปลดเกษียณแล้ว เลยให้เครื่องไม้เครื่องมือมาฮะ ช่างก็บอกว่าน่าจะเอาไปใส่บูทนะเพราะว่าสลักกับลิ้มมันยังดีอยู่เลย นี่ยังเหลือต้องหนานะ ฮะ
ลิงลิงมันสวย
ลิงอะ ลิงยังสวยอยู่นะฮะนี่นี่
แต่ว่าสลักมันบูทมันแตก
บางคนนี่ เออบางคนนี่ใช้ขนาดนี้เลยนะเหลือแค่นี้นะนี่เหลือต้องเยอะเลย
ใช้แทบขาดอ่ะ
อืมสลักก็ยังดีอยู่
เต้ยหมุนมา
แต่เสียอย่างเดียวบูทมันแตกครับบูทมันแตก บูทมันแตกไอ้เฟืองพ็อกเก็ตนี่หมดแล้วแหลมเป๊บเลย แหลมเลยแหลมนี่ไม่ดีนะ
จะออกแล้วดิ
อืม อ่ะเดี๋ยวดูเสียเต้ยขยับก่อน
ไปไหน
หมุนครับหมุนข้างบนออกเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวจะหมุนตัวด้านล่างต่อ
ต่อทั้งลมทั้งแก๊สยังอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเร็วเร็วต่อทางลมทางแก๊สด้วย ช่างสั่งแล้ว อ่าหมุนหมุนหมุน
จะได้ขันน็อตได้
ดูช่อง YouTube ของท่านอยู่ที่ไหนได้มาโอ้อยู่ตรงนี้เองเหรอ
<laughs> ครับ อ่ะหมุนไป เดี๋ยวเรา
หมุนมาหมุนมา
ถอดใบแท็กออกเสร็จแล้วเราจะตีสลักออกเอาโซ่ออกแล้วเอาตัวใหม่นี่ที่กองไว้ฮะใหม่อลามเลยสั่งจากศูนย์มาฮะ ใช้ของแท้เลย เปลี่ยนทีหนึ่งอยู่ได้หกปีฮะเปลี่ยนไปเลยฮะ อ่ะได้แล้วครับวาง อ่ะวันนี้บุญรอดยังคงไม่ทำงานนะ เปลี่ยนรองเท้าให้เจ้าก้านยาวก่อน เปลี่ยนเสร็จแล้วจะได้เดินสบายๆหน่อย อดใจรอครับไม่เกินสองวันจะได้ไปลุยงานต่อเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ